สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อันกะหน้าเพิ่นไปซื้อตำมาสู่กิน
สู่ปลามนสู่เมียกิน
พอซิม
แซ่บบ่
เผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บอยู่
เขาถามเนี่ยเผ็ดบ่เผ็ดบ่ ผัดบ่เผ็ดมันบ่อยากถูกใจ
ตำทะเลบ่
คอยกินซ้ายได้สลับกันกันนะ
เบอ
สลับขาหลอกพี่น้อง อ้าว
อีแม่ อยู่ในอีแม่
กินไผ่ครับ
มานานอนแล้วมานาน
แซ่บบ่หัน
ซื้อมาแต่ดมจากไทยเครื่องบัว
แซ่บได้หมดเลยหัน เด้อ หาน้องเมฆก่อนเด้อ
ใส่กาบไข่พี่น้อง
ถ้าลงจะพากันกินเขาแล้วเนาะ
เขามากินนะ
อืมขอบ่อยากเลย ขอกินข้าวเปียกอะ
สดพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินตำเผ็ดๆนำกัน สิเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ย สิอยู่อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเมื่อไปอยู่ฮอดวันเสาร์ดอก สิสิ้นเดือนแล้วสิเมื่อหาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ
อืม
ไอ้เพชรเราบ่รู้จักดอก เจ็บแขวเลยวางท่านจีเกี่ยวไปได้แน่ เจ็บแขวอะไรเดี๋ยวนี้ เคี่ยวเส้นมะฮุงกับปวดฟันหนุบ
ป้ามากกับมวนเลยพี่น้องนะ
ๆมันบ่
อืม มวนนะ
จักม่วนเพียงบ่เห็นยังให้ม่วน
บ่ลองเพลงกับมวนนะพี่น้อง
ม่วนน้ำร้องเพลงเนาะ
อืม
แรงก็ร้องอีกร้องเหรียญเนาะ
อืม
ร้องแต่เฮาบัด ตำ
เป็นต่อเนาะ
รสชาติคล้ายๆอันอันเดียวกันเลยรสชาติรสชาติอันเดียวกันกับ
อยู่ไส
ร้านตำหูหลูดอยู่มุกดาหารนั่นแหละอันเดียวกันเลย
บ่ แซ่บบ่เลยนี่
แบบเดียว
แซ่บบ่
คอยว่า ห่านตัวนี้ก็แซ่บกว่า
หึ
ขกหลายขก
บ่ข้อยว่าห่านนี่แซ่บกว่า
เป็นบางครั้ง
ห่านเนี่ยแซ่บกว่าหมู
อืม
อืม
ห่านแม่ครัวมุนเด้อแซ่บกว่าหมู่
เพราะว่าอันนี้มันหวาน เขาบอกเขาบอกปั้นใดนะมันหวาน มันออกรสชาติหวาน เอาคนตำไก่เผ็ดนะถาดใหญ่ๆเทอาโอ้ย
เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะมา
สุดยอด
อันนี้มันเป็นอะไรวะมันขาดยัง
อืม
เมื่อปลาอะไรเงียบไปบัด
วันเสาร์ซะบ่
เมื่อวันเมื่อวันศุกร์ จนในเมื่อวันเสาร์สิเสียค่าลงเวลาอีกอืม
อืม
เห็นบ่มากินหนึ่งยังเสียค่าล่วงเวลาเพิ่นวันอาทิตย์เพิ่นวันเสาร์เพิ่นน่ะ บ่ได้ได้ค่าลงเวลาเพิ่นได้ประเทศฟังเฮาเนี่ย เมื่อวันศุกร์เอา อยู่อีกมื้ออื่นพี่น้อง ก็สิเมื่อ มาหลายมื้อแล้วเกรงใจน้องเขา
โอ้ย
อย่างเขารำคาญเสียงดังโพด
อืมอยู่แล้ว
มักเสียงคนเสียงดังๆเลยพี่น้อง อย่างมันจะไป
เสียงดังบัดข่อยให้พัชยาน
ข่อยก็เสียงดังคือกัน
บัดข่อยให้พัชยานใช่ละบัดสิฮดจ้ะนะ หากกูเมียเจ้าอีได้ข่อยนะ อืม
เห็นแล้ว
อืม
เห็นลายแล้วนะพี่น้อง
เห็นหรือยัง
เห็นลายแล้ว
อืม
ตัวเขาอยู่น้ำกัน
อ่ะก็เมียเจ้าอีข่อยนะ เมียเจ้าบ่ได้เคิงข่อยดอกถ้าข่อยอยากให้นะ แต่ข่อยผัดให้ไว้ดีไว้ ถ้าข่อยให้ไอ้เพชรนะถ้าเราหยวกข่อยละแล้วจบบ่มีหยัง ถ้าแบบ
อืม
ถ้าให้แล้วเราบ่เว้าน้ำข่อยน่ะแห้งไกล แห้งขึ้นหืด แต่ว่าเราเป็นคนตามได้บัดนี้เวลาให้นะ ตามบ่หมายถึงว่าโอ้ยเศร้าเถอะเฮ้ยนู่นนี่นั่นไปเฮ้ยอย่างนั้นบ่แม่นบ่แนวนั้น คือเราเศร้าก็คือเราเงียบบ่ต้องพูดแบบนี้นะความหมาย
คือเราคนมีเหตุผลนะเพิ่นเบิ่ง
ข่อยบอกว่าเจ้าอย่าพูดข่อยรำคาญคือเราก็เงียบไปเลยไอ้เพชรนะ
เบิ่งคำเมาของเรา
เออเออว่าแล้ว แค่นั้น เอามีเหตุผลได้แล้วคนมี คนจักสิบาทจังไดเลยพี่น้อง คนมันเคยผ่านการอบรมมาว่าไงบ่คือเฮา
แม่น แม่น
อืม เว้าง่ายๆถ้าคนมีมารยาทบ่แม่นว่าอวยผัว
เอาไปเว้า
อืม แบบคำเว้าคำจาสิเว้าแนวใดก็เว้าเว้าบ่ให้ผิดหูคนในเพชรนะเราสิเป็นจังซั่น แต่ใจน่ะอยู่ในใจบ่มีไผฮู้ดอก แต่เว้านำผู้นำคนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเป็นคนแบบนั้นได้ ก็เบิ่งแต่มานานในลูกแล้วนะ คือเราก็เนาะ อัตยาศัยดี เห็นผู้ใด <laughs> ยิ้มใส่เราได้ว่าไปตลาดนะนะ
แม่น
อันเฮาอุ้มเรื่องมันย่างตลาดยิ้มจะกะหล่นอ้าวเขาว่าปันฮู้จักกันบ่เฮิงยิ้มจะข่อยนะคะว่าอืม ยิ้มว่าซั่นไปอันธาตุพนมหั่นนะ ไปธาตุพนมนะพระเพิ่นเอาเงินให้แล้วเด้ยอืม ย่างเพิ่นก็ยิ้มใส่เราแล้วก็จกเงินให้พระน่ะก็สี่สิบบาท อืม ก็อยากหัวเนี่ย
อืม จุดแปดสิบพันเนาะ
ร้านได้มีปูม้าสดๆบ่มีอยู่บ่
บ่อยากสดเลยอยู่ลาวเลย
ก็อยากยำยำปูม้า
อยู่สวรรค์นี่สดอยู่
ตะวันก็คือกันสดปานนี้
บ่นะ เมื่อเขากินเมื่อนั้นเขายังอยากมีโตเน่าสองสามโตพุ่น
ผมเป็นของนำเข้าเนาะ ผมเป็นแบบอยู่ไทยเลย
เพื่อเขาสิได้ขาย
ยามเมื่อไปเขาสิไปซื้อตลาดพรเพชรไปยำ
อยู่ไทยมันไม่มีทะเล
อืมโตใหญ่ๆ บัดอีแม่มาเด้อสิซื้อ
อยากได้ของสดนะต้องไปซื้อทะเลเฮ้ย
บัดอีแม่มาเด้อสิซื้อฝากมาให้ กระปูอะ
แม่เฒ่า
ขนาดคอยไปซื้ออยู่อะไรแท้ๆ
แม่เฒ่าสิขามน้ำข่อย
โอ้
เราจะไปนอนน้ำจากสองคืนเด้อ
ยังก็มนทะเลยังอยู่หมองอันอาหารทะเลของสดนะนะ หาดอิหยังเขาอีทะเลนะกูเอิ้นบ่ถึกเด้อมน
ทะเลพี่สังกะแลมแม่พิมพ์ บ้านเพ
บ่ อี
กระแส
อืมบ่แม่นแถวระยองนะแถว
พัทยาพี่ละ
ชลบุรีนะ
อยู่พัทยาพี่ละ ตลาดนะ
อิหยังวะ
ตลาดลานโพตลาดพี่สังพี่น้องอาหารทะเลหลายๆนะก็อยากพาชุมเจ้าไปเที่ยว
หมองคอยไปถ่ายรูปอะนะ
กินบัตรก่อน
อืม เจ้ากี่เหตุบัตรออเดอร์สิพาไปอัน สิพาไปเที่ยวอันพัทยา ไปเบิ่งตลาดอันอาหารทะเลนะ โอ้โหสุดยอดสิสะออนมันสดมันแบบ
มักดิ้นเดาๆเลย
มันสุดยอดนะเออ
อยากกิน
ชลบุรีนะมนอิหยังมน
อยากกินปลาหมึกแบบว่ามันได้บินเป็นตัวเป็นๆเลยพี่น้อง
ชลบุรีเหรอมน
บางแสน
เออ
บ่เคยกินจักเทื่อ
แล้วมันมีอาหารทะเลแถวๆนั้นนะ
เคยเห็นในคลิป
เขาเอิ้นอิหยังวะ
แถวพัทยาแหละ
บ่แม่น มันบ่
เออมันก็มีเท่านั้นละอ้นเออจะมีอย่าง
หืม อิหยังวะ มันเขาขายโขกหินน่ะนะ
อืม เดี๋ยวก่อน
ข่อยไปมาแล้วนั่นน่ะอิหยังวะคิดบ่ออก
เดี๋ยวจะพาไป
คิดบ่ออกโห
มาเด้อพี่น้องมากิน เผ็ดเผ็ดเนี่ย
อ่างศิลาแม่นบ่
อ่างศิลาบ่เอออ่างศิลาก็อยู่ชลบุรีแหละ
เออ เออชลบุรีอ่างศิลาข่อยคิดออกเลย
ไกลโพดไปเพียงคนอ่างศิลา
ข่อยไปมาแล้ว
จำมุกดาหารสักร้อยโลนะ
โอ้ไกลแล้วเฮ้ย
โอ้ย หกร้อยกิโลเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อยพุ่นนะ
แต่นี่ไปเวียง
เขาใหญ่อ้นก็ไปแล้วพี่น้อง พาตักเสืออันเท่าภาพอันไปนะข่อยก็ไปแล้ว หาดคำสมบูรณ์ไปแล้ว แถวอันนั้นบึงกาฬนะข่อยไปเบิดแล้ว หนองคาย
ไปใหม่หมด
อืมข่อยอยากไปใหม่นะ
ไปอยู่บ่ ไป ไปใหม่ก็ไป ไปแล้วไปแวะพิถิตนำอุดรนะ
ข่อยอยากพา
ทางผ่านพอดี
ผัวข่อยไปอัน คำชะโนด
เออ
งามบ่
สิพาไป
ไปขอพรเฮ้ย
กราบพระ เอา
วัดศักดิ์สิทธิ์ได้
ไปบ่
วัดพญานาคได้
ไปก็ไปละ เห็ดบัตรหรือยังคุณเจ้ามีพาสปอร์ตหรือยัง
มีแต่ขามชั่วคราวซื้อ
มีแหละ
โอ้ยสามตัวข้าวไปได้เสียเวลา เห็ดพาสปอร์ตเลย
พาสปอร์ตเจอ
เห็ดโรเดอร์อ้น อืม ไปแหละ เดินหนาเดินฮือกันไปก็ได้มันเบิดฝนจะหน่อยก่อน ให้ฝนมันโรยมันนั่นก่อน เวลานั้นครับ
ไปเที่ยวพุ่นแล้วจังว่ามีรถนางมนต์ จังบ่ได้ยากรถคนอื่น
สบายรถเอื้อยกับของ
อันนี้เฮาบ่มีรถไปเที่ยวอะอยู่ลาวนะ
รถของก็ไม่ได้เปลืองน้ำมันเลยพี่น้อง ไปคำชะโนดนะติ เต็มถังนะไปกลับได้สบาย พันกว่าบาทเต็มถังอะไร ได้เปลืองได้เห็นว่าโฟวินกันเลย บ่ได้ว่าโอ้โฟวินเปลืองเปลืองบ่เปลือง รถไทยเปลืองบ่ฮู้แต่รถข่อยนี่ประหยัดน้ำมันที่สุดข่อยไปกลับระยองแค่ สามพันห้าร้อย ไปกลับมา
กินนั่น ตัวกุ้งเบิดแล้วก็ลาแล้วพี่น้องบ้าน
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง